กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวเตียงก็กำลังสิแล่นเข้าไปหาน้องธงเพราะว่าเพิ่นโทรมาบอกว่าลวดหนามบ่พอเนาะหรือว่าอันน่ะหนามมักจับพี่น้องเอ้ยตะนางอะไรที่อ้อมหัวแล้วแหละบ่พอเนาะบ่าวเตียงก็สิแล่นเข้าไปเบิ่งก่อนว่ามันบ่พอหลายแท้บ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าว่ามันหลายอีหลีก็เดี๋ยวโจะไว้ก่อนถ้าว่ามันเด็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวบ่เตียงสิซื้อมาให้ลาวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังเข้าไปแล้วก็อ่าให้บ่จันนั่นแหละพาไปไปนำรถบ่จันมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ไปนำกันคือเก่าตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยบ่เตียงมาจากเหนือผู้ก็เลยแล่นลงมาเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาก็ท่านได้กินอยู่แต่ไปเบิ่งน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยบ้านน้องทงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า อ่าบ้านดงนะคำนครไกรสอนผู้บริหารแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอด เฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะป้าเพิ่นมาฮอดก็จนค่ำจนมืดตื่นตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้กะทีมงานก็มาอยู่ นำกันนี่หลายคนอึกกระทึกดึกน้องคือเก่าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เอาไปสิเข้าไปหาเพิ่นสักเล็กสักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยป้าจนค่ำจนมืดตื่นตาเนาะ เพิ่นมาฮอดเดินน้องทงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป้าโต <coughs> ผู้น้องเพิ่นยังเฮ็ดจักเฮ็ดเพียงอึกกระทึกดึกน้องอยู่พี่น้องเอ้ยสบายดีน้องทง สบาย โอ้โตท่านได้กลับบ้านกลับช่องอยู่เนาะ โพดโพพี่น้องเอ้ย เออจะเหลื่อมตาในเด้อไอ้เปิดแฟลชอ่ะน้องนี่ไม่นี่ไอ้มาค่ำโอ้ยจะได้พี่น้องเอ้ยเพื่อมาฮอดแต่ก็ค่ำมืดตื่นตา อ่ากินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
ข้าวแลงยังไม่
ยังจะได้ยังจะได้กินเสียงก้อยแท้มันบ่สบายอีกบ่
ก็บ่ได้สำบาย
อืม โอ้เอาอันนี้ไอ้ชื่อน้ำผลไม้พี่น้องไอ้น้ำผลไม้แล้วก็ ซันไลต์ล้างจานแล้วก็แฟบแล้วก็ โอหลายอย่างอยู่ในนี่เนาะอ่ะน้องอ่ะโดยมื้อนั้นว่าบ่มีซันไลต์ล้างถ้วย ไอ้ก็เลยเอาซื้อมาฝากเนาะ เอาเอาป้าไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวอันน่ะเดี๋ยวให้น้องพาไปซี่เบิ่งอันหมองใดที่ว่าคาหัวบ่พอหั่นนะ <coughs> อันอยู่อยู่พุ่นได้ใส่แล้วบ่ไปเบิ่งพุ่นก่อนก็ได้
ในแต่ข้างหลัง
อ่าไป โดย สร้างเพิ่นบ่ได้มาเลยบ่นี่น้องสรุป
ยัง
โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย สงสัยยังติดทางนั้นอยู่ อ๋อที่จริงมันนี่โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาฝั่งนี่บ่
โดย
อืม ฝั่งนี่ไปพุ่น
โดย
อ่าสิบสิบสี่เมตรบ่
โดย
อ๋อยังตัวนี้พี่น้องเอ้ย ยังตะนางตัวนี้สิบสี่เมตร โอ้ก่อหนึ่ง ก่อละสิบเมตร มีสองก่อเศร้า อ่าเศร้าห้าเมตรสามสิบเมตรก็มีพี่น้องเอ้ย อ่า อันนี้น้ำมักจับนี่เบิดแล้วบ่หรือว่าเรืออยู่บ่เนาะ ลวดน้ำนี่
ลวดน้ำน่ะ เหลืออยู่สอง
เรือละสองก้อ
โดยแบบ ตัดออกครึ่งหนึ่ง
โอ้
ยังเหลือ
โดยโดยก็พอดี คือเพียงเอิกพี่น้องไอ้น้องมายืนมึงด้วยฮะเนาะ น้องมายืนโอ้โอ้เพียงเอิกน้องเทิงพอดี ก็เพียงเพียงบ่าเนาะ
ก็
งัวนี่ก็กระโดดบ่ได้ดอกอันนี้พี่น้องเอ้ยเอาน้ำมักจับชะนีเส้นหนึ่งอีกก็พอดีเลย อ่าน้องมาใส่มื้อนี้บ่สุดท้ายมื้อนี้บ่
โดยก็ใส่มันนี่เลยตัว
โอ้ โดยโดยยังเท่านี้เนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยยังเท่านี้ไปนี้ อ่าพี่น้องเอ้ย ผู้เลาะเบิ่ง น้ำมักจับนี่เรือสองม้วนเนาะ
โดย
อืม ผู้พี่น้องเอ้ย ป้าที่โท อ่าอันนี้ ทบเข้าบ่หรือว่าจังได๋เอาลวดมัดเอาซื่อบ่นี่
อันนี้ลวดมัดเพราะมันทบบ่ได้มันบ่เซิงกันเด้
อ๋อ โอ้น้องคือบ่ใส่ให้มันนี่เนาะใส่มันจังเน็ต ตัวนี้ตัวนี้
ก็ตัวเทิงนี่ใส่ตัวนี้
อืม มันมันบ่ตรงกันเฮ็ดสามเส้นเนาะ
โดย
เออ ไผมาเฮ็ดซอยน้องอันนี้ก็ลุงน้องหั่นบ่
โดยมีแต่ลุงอะไรเฮ็ด
มีแต่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่ลุงเฮ็ดเนาะอันน่ะเรื่องราคมราคาได้จะเพิ่นเอาเท่าใดว่า อันให้
เพิ่นว่าอิงตามแต่ให้ว่า
อิงตามแต่ให้
โดยสิให้ตัวใดก็เอาว่ะ
อ๋อ โดยโดยโดย อ่าเป็นตัวของหัวนี่ก็ อ่าพี่น้องเอ้ย ก็มีหลายเจ้าที่สมทบมาเนาะแต่ที่แน่ๆก็ทั้งบ่เสียงเอามาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อ่าสิรับให้อยู่แต่ว่าก็พังเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิให้เท่าใดพี่น้องเอ้ยแต่มื้อนี้น่ะสร้าง <coughs> จะได้มาบ่
ก็
บ่ได้มาเยี่ยมเลยบ่บ่ได้ว่าจังได
สร้าง สร้างอันนี้ก็บ่ได้มาเบิ่งบ่ได้มาเยี่ยมหยังเลย
อืมน้องก็มาเฮ็ดอันนี้แล้วก็กลับไปบ่
โดย
โอ้โดยโดยโดย อ่าแต่ก็กลางเว้นนี่มาอยู่บ่หรือว่าเที่ยวๆไปเที่ยวมา
ก็บางทีบ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้มา
อืม
บางทีก็มาจอบเบิ่งอยู่
เผาทงเผาถ่านอยู่บ่น้องกะ
โดยเผาอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้
โอ้เดี๋ยวนี้ก็เผาอยู่
โดยยังบ่ได้กวาด
ก็ ยังบ่ทันได้ขวัดซ้ำพี่น้องเอ้ย เอ้อ มากินข้าวน้ำก็มีหยังกินข้าวแลงน้องมัน
ข้าวแลงก็มีแต่อันนั้นไข่แล้วก็ อันซี้นหมูตัวอ้ายเอาให้มื้อนั้น
อ๋อยังทันได้เบิดบ่
โดยตากแห้งใหม่
<laughs> ตากแห้งไว้กินจักคนนั่นน่ะน้อง
กินก็ ป้าลุงก็กินคือกัน
กินนำกันแต่ว่าโลหนึ่งนี่เป็นมื้อสองมื้อยังบ่เบิดบ่
โดย โดยก็ตากแห้งไว้แบบค่อยๆกินไปแบบ
โอ้
กินเทื่อละน้อยแบบนั้นนะแบบมีแนวอื่นก็ปะไว้ก่อน
โดย อ่าประหยัด ยอมกินเนาะ
โดย
โดยกะน้องนุ่งกะ <coughs> ขอโทษพี่น้องเอ้ยน้องนุ่งก็เอาให้อยู่บ่
ก็ให้อยู่บางทีก็แบบ
อ่า อืม
กายไปกายมาบางทีก็ แวะแล้วก็ให้
เออแบ่งกันกินนั่นแหละเฮ็ดได้ไดกะน้องนุ่งกันเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย กับทางหน้านี่แหละทางหน้าทางหน้าก็ทันได้มีบ่น้อง
ทางหน้า
ทางทางหน้านี่ก็ใส่
ก็มันทางบ่เตียงว่าสิแบบก่อขึ้นแบบ แล้วก็ใส่เหล็ก
อ๋อ
แบบก่อขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็แบบใส่เหล็กอันนั้นนะ
โดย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  อ่า โดยพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่า อ่ายังสิมีผู้ใหญ่อ่าเพิ่นจะ อ่าสิก่อขึ้นอีกอยู่ว่าซั่นเนาะก็พังเบิ่งก่อนตัวหน้าทางหน้าเนาะ
โดย
อ่าก็ <coughs> เอาไว้นะ เดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องเอ้ย เออก็มีแต่ว่าตัวนี้เนาะอันน่ะ เมื่อกี้นี่ก็บ่เสียงมาอันน่ะเพิ่น เพิ่นสิซื้อมาให้อยู่บ่หรือว่าจั่งใดเพิ่นรับซื้อบ่
โดยเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อมาแบบ ให้มันเพียงกับอันนี้เลยให้มันสูงขึ้นประมาณนี้เลยประมาณเสาเลย
โอ้ เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิรับซื้อเนาะ
โดย
ซั่นละอ้ายก็สิบ่ซื้อหั้นนะถ้าเพิ่นรับซื้อแล้วก็อ้ายสิบ่ซื้อ มีแต่ว่าอันน่ะถ้าบ่เสียงเพิ่น เอ่อซื้อมาแล้วก็แล้วก็ว่าบ่มีคนซื้อแล้วอ้ายสิซื้อมาให้เนาะ
โดย
อ่าไปซะปู่พี่น้องเอ้ยค่ำมืดตื่นตาแล้วมีแต่ กลับแล้วบัดนี้มันบ่เห็นหยังเลยผู้ไฟใต้ไฟรถอยู่ทีมงานก็จักเฮ็ดหยัง อึกกระทึกลึกน้องอยู่ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โต อันนี้เสามันเหลือบ่น้องนี่นะ
โดย
อืม โดยไปจ้ะมิพี่น้องเอ้ยพากันเฮ็ดหยังอันน่ะอึกกระทึกลึกน้องอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ตารถน้องนี่ก็หุ่งอยู่บ่น้อง
โดยเพิ่น
ติดติดลองเบิ่งเนาะอ้ายอยากฮู้ติดลองเบิ่งเนาะ อืมฮู้ว่าหุ่งหรือบ่หุ่งส่ำใดพี่น้องเอ้ย อืม เปิดตาเบิ่งดูหาเนาะ
ตาบ่เปิดซ้ำบัดนี้
ฮะ
คือว่าเปิดได้
เอ้า
บ่แม่นตามันตายแล้วบ่
ตารถบ่หุ่ง เอ้า กินข้าวบ่เอากินข้าวอยู่กลางป่าเลยบ่ โอ้ช่างว่าแท้ <coughs> หุ่งอยู่บ่ตารถตรงทงบ่หุ่ง เอา ติดบ่รู้หาน้องแต่เก่ามันเปิดอันน่ะต่อตรงบ่
อันนี้บ่ได้ต่อตรงเพราะว่าใส่หม้อไฟแล้วหน้าที่มันก็ต้องเปิดได้ อันนี้บ่แม่น
ติดแต่เก่าบิดกระแจก็เปิดได้บ่
โดย
เอา ตาบ่หุ่งไปสิเมื่อได้บ่ซะบัดนี้ ติดลงเบิ่งดูหา
สตาร์ทเอาก็ได้
เปิดลงเบิ่งดูเปิดแล้ว เปิดแล้วเอ้า เวรกรรมบัดนี้ คือบ่หุ่ง เบิ่ง เอาจับดูหาเนาะ นี่บ่เปิดตานี่บ่
โดยเปิดไปแบบนี้เลย
อ๋อ เอา คือบ่หุ่งบัดนี้แต่เก่าก็หุ่งอยู่บ่
โดยว่านี่ยังเยื่องอยู่นะ
วานนี้ก็หุ่งอยู่
โดย
อ่ะมาเป็นตั้งแต่มื้อนี้
โดย
เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ตารถก็บ่หุ่งก็บ่หุ่งบาดเดียวบาดนี้ อืม
งมทางมือ
งมทางเมื่อไปยังได้เยื่องให้ก็ได้ ไปผู้บ่จานเพื่อนไปกินข้าวไปกินข้าวน้ำกันก่อนพาน้องไป จะได้หยังมากินมันนี่เนาะ โอ้กินกลางป่าได้บ่ โอ้สบายดีบ่จันสบายดีพี่น้อง
ท้อง
อ๋อ
โอ้ยคำมือ
เจ้าคือเฮ็ดโหดแท้
ฮะ
กินกลางป่าได้บ่ยุ่งบ่กินบ่
โอ้ยยักยุ่งสิกินข่อยข่อยสิกินข้าว ไปไป
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ข่อยหิวเองเนาะเออชื่อมา
อ้าโธ่
กินกับน้องทงเลยน้องทงยังไม่ได้กินบ่น้องทง
โอ้ ทั้งนี้แห้งใส่ก่อนเลยอ่ะสบายดีบาบุญว่าเชียง
สบายดีพี่น้อง
เจ้าก็บ่ได้ทาพวกทาพุงเลยบ่เจ้าก็ป้า หิวแห้ง
หมดจะบ่
ผู้ผู้ไปน้องชงขึ้นไปนั่งผู้ไป
บ่จันขออนุญาตเลย
ล้างมือ
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ย
มามาเจ้ามา เรื่องทงนี่ไปใช้
อ่า แล้วไปล้างมือผู้ไปน้องทงไปล้างมืออยู่ อืมไปน้องทงขึ้นขึ้นลุยลุยตะนั่งตะข่ายไผนี่
ของบ่บุญ
เอาให้น้องทงทำไปยังเราบ่พออยู่
แม่นบ่
แล้วก็ไปซื้อเอาใหม่รถ
ไปซื้ออันอันน้อยๆนะ
น้อยๆเอ้ยแม่นน้อยก็จะเป็นหยังเนาะน้องทงเนาะ
ข่อยเมื่ออัน ข่อยเมื่อข้าง
กินได้ใหม่ก็ไปติ เออเอากินกินกินน้องทงกินกินข้าวแรงนี่ก็เมื่ออาบน้ำนอนเลยบัดนี้
ข้างไหวงัวเปล่า
เนาะ ป้าโต
ดีเนาะบัดนี้
อ่ะใช่โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็สิขอจบคลิปก่อนเดี๋ยวกินข้าวกับทีมงานก่อน
มาได้บ่เตียงเอ้ยบ่ทันบ่บุญได้
ทั้งน้องทงเพิ่นก็ผู้
เอ๊ะเห็นด้วย
แซ่บคือมื้อนั้นอยู่บ่น้องทง แซ่บ <laughs> อ่ะกินกินกินพี่น้องเอ้ย
ครับบ่ อ่า
เออ อ่ะบ่เตียงขอจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะกินถ่าเด้อน้องทงเด้อ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอจบคลิปแล้วก็สิขอกินข้าวกินน้ำก่อนพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ อ่าทางบ่จันแล้วก็ ทีมงานเนาะซื้อน้ำกบน้ำกินมาสู่น้องทงกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่กินข้าวน้ำกันก็สิขอตัวอำลาพาจากไปไวมาไวเด้อพี่น้องในค่ำในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป จนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาเบิ่ง ลวดหนามหรือว่าตารางตะข่ายนะของน้องธงเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า
มืดได้มื้อนี้เนาะ
มันบ่พออยู่สิบสี่เมตรเนาะแต่ว่าทาง
ข้าวกำหอยบ่เว้นเนาะ แต่ว่าตอนแรงนี่ยังเนาะ
บ่เสียงรับแล้วมีผู้ใหญ่ทางเพิ่นรับว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็บ่เตียงก็บ่เป็นหยังเนาะให้เพิ่นซอยตัวนั้นไปบ่เตียงก็สิสมทบซอยเรื่องเฮือนเรื่องซานเพิ่นก็ยังมีอีกหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเมื่อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเนาะไปไวมาไวพี่น้องเอ้ยบัดนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย